สวัสดีจ้า วันนี้ มาหลังฝนตกจ้า ฝนตกลมแรงมากเลยวันนี้ ลมแรง กระหน่ำเลย ฝนตกเยอะมากเลยจ้า แต่ก็มีแต่ลมแรงเยอะๆ ลม พัดมะม่วงโค่นทับ หลังคาเล้าไก่เลย ลมแรงจริงๆ มะม่วงโค่นทับเล้าไก่เลยจ้า วันนี้จะพามาดู ต้นไม้หลังฝนตก หยุดไปหลายวัน พอฝนตกก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาอีกรอบแล้วจ้า นี่พุทราสามรสจะออกดอก แล้ว พุทราสามรสจ้า ชุ่มฉ่ำของบรรยากาศ ฝนตกลมแรงมากเลย สังกะสีบ้างอะไรบ้างก็ปลิวกัน อยู่กลางไร่กลางนาก็อย่างเงี้ยจ้า ลมแรง พามาดูต้นไม้ทั่วไปจ้า ไม่มีอะไรมากมาย พามาดูต้นไม้ จะพามาดูต้นไม้ทั่วไปจ้า มีดอกลีลาวดีสีแดง สีชอบมาก โปรดปรานเลยตัวนี้ เอากิ่งมาชำไว้ได้หนึ่งปีแล้วจ้า ออกดอกแล้ว มีมะขามเทศ มะขามเทศมันนะจ๊ะ ซื้อมาแล้วปลูกเข้าไว้ ซื้อมากินแล้วปลูกเมล็ด ขึ้นมา ปลูกไปหลายต้นแล้วเหลืออีกสองถุงจ้า หวายออกดอกแล้วนะ หวายธรรมดาออกดอกแล้ว อันนี้มะขามเปรี้ยวจ้ะ จะไปปลูกทำร่มไว้ข้างหลัง เป็นมะขามเปรี้ยว อันนี้มอนเบอรี่เก็บกินทุกวันจ้า ก็มีลูกให้เก็บกินทุกวันเลย มอนเบอรี่ก็มีลูกให้กินทุกวัน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีจ้า